สวัสดีค่ะ พบกับพี่ฝนในรายการราชพฤกษ์ Classroom กันอีกแล้วนะคะ เด็กๆเคยสงสัยกันใช่ไหมคะ ว่าน้ำมีความสำคัญต่อชีวิตเราอย่างไรทำไมเราถึงต้องดื่มน้ำแล้วน้ำที่เราดื่มมาจากไหน วันนี้ค่ะพี่ฝนจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องน้ำถ้าพร้อมแล้วไปติดตามกันเลยค่ะ น้ำเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตของมนุษย์ และเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย น้ำเป็นแหล่งกำเนิดของพืชและสัตว์ทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์แก่สิ่งมีชีวิต เราใช้น้ำเพื่อประโยชน์ในด้านต่างๆ อาทิ การอุปโภค การบริโภค การเกษตรกรรม และการอุตสาหกรรม ซึ่งการใช้น้ำนั้นจะมีความแตกต่างกันออกไป ทั้งในปริมาณและคุณภาพของการใช้น้ำ เช่น น้ำที่เราใช้ดื่มกินต้องบริสุทธิ์ สะอาด ปราศจากเชื้อโรค และสารพิษเจือปน น้ำที่ใช้ในการเกษตรก็แตกต่างกันไปตามประเภทของพืชและสัตว์ ส่วนน้ำที่ใช้ในการอุตสาหกรรมย่อมแตกต่างออกไปเช่นกัน แล้วแต่ประเภทของงาน แล้วแหล่งน้ำมาจากไหนกันนะ แหล่งน้ำคือบริเวณที่มีน้ำอยู่รวมกันเป็นจำนวนมาก โดยเราสามารถจำแนกแหล่งน้ำได้เป็นสองประเภทใหญ่ๆ คือแหล่งน้ำตามธรรมชาติ และแหล่งน้ำที่มนุษย์สร้างขึ้น แหล่งน้ำตามธรรมชาติ หมายถึง แหล่งน้ำที่เกิดขึ้นจากน้ำฝนที่ตกลงสู่พื้นโลก แล้วสะสมบนผิวดินและใต้ดิน จำแนกเป็นแหล่งน้ำที่อยู่บนผิวดิน เช่น มหาสมุทร ทะเล บึง แม่น้ำ ส่วนแหล่งน้ำใต้ดิน เช่น น้ำในดินและน้ำบาดาลค่ะ แหล่งน้ำที่มนุษย์สร้างขึ้น มนุษย์สร้างแหล่งน้ำมาก็เพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆ เช่น ผลิตกระแสไฟฟ้า น้ำกินน้ำใช้ ทำการเกษตร ป้องกันอุทกภัย แหล่งน้ำที่มนุษย์สร้างขึ้นได้แก่ บ่อน้ำ ฝาย อ่างเก็บน้ำ และเขื่อนค่ะ คำศัพท์น่ารู้วันนี้ necessity N E C E S S I T Y necessity แปลว่า ปัจจัยจำเป็น water W A T E R water แปลว่า น้ำ water resource W A T E R R E S O U R C E water resource แปลว่า แหล่งน้ำ ปัจจุบันการใช้น้ำของมนุษย์ก่อให้เกิดปัญหากับแหล่งน้ำมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทำให้แหล่งน้ำเสื่อมโทรม แห้งขอด หรือว่าเน่าเสีย เราต้องช่วยกันอนุรักษ์ เพื่อให้เราได้มีน้ำดื่มและใช้ที่สะอาดตลอดไป และในตอนหน้าพี่ฝนจะพาไปเรียนรู้เรื่องการหมุนเวียนน้ำบนโลกของเราว่ามีลักษณะอย่างไร อย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้พี่ฝนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ